สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาเปรียบเทียบนะครับกับไมค์คอนเดนเซอร์สองตัวด้วยกันนะครับกับตัวนี้นะครับกับ Alctron นะครับ ซี เอ็ม หก Mark ทู นะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับกับ Sennheiser เอ็ม เค โฟร์ นะครับก็เดี๋ยวจะลองดูนะครับว่าสองตัวนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้างนะครับแต่เบื้องต้นนะครับในเรื่องของราคานะครับต่างกันสองเท่านะครับตัวนี้ สี่พันห้าร้อย นะจ๊ะตัวนี้ เก้าพัน บาทนะครับโอเคครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับว่ามีความแตกต่างกันและอีกอย่างหนึ่งครับในเรื่องของโกนะครับที่เป็นใช้ทองนะครับไอ้ตัวนี้นะครับเป็นทองเหมือนกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นทองแบบยี่สิบสี่กะรัตนะครับดังนั้นคุณภาพนะครับของทองตัวนี้ก็จะสูงกว่านะครับและอีกอย่างนึงคือในเรื่องนะครับขนาดของแคปซูลนะครับตัวนี้มัน สามสิบสี่มิลลิเมตรนะครับตัวนี้หนึ่งนิ้วนะครับหรือ ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับโอเคครับเพื่อไม่การเสียเวลาครับมาเริ่มต้นกันเลยครับผมกับเสียงนะครับอยากให้ทุกคนฟังเสียงตอนนี้ไว้นะครับเพราะตอนนี้พี่อั้นเป็นแบบอัดแบบไม่ใช้ การบันทึกเสียงนะครับเดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าถ้าเกิดบันทึกเสียงเนี่ยคุณภาพจะต่างกันขนาดไหนครับไปเริ่มต้นกันเลย
โอเคครับทุกคนเสียงที่คนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็มาจากตัวนี้นะครับกับไมค์ alctron cm6 Mark ทู นะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นที่ตัวท็อปๆนะของ Alctron นะครับเพราะถ้าเกิดใครเล่น Alctron เนี่ยก็จะรู้ใช่ไหมครับว่าจะมี เอ็ม ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับตัวนั้น สองพันสี่ ศูนย์ศูนย์สอง อยู่ สองพันหกร้อย ศูนย์ศูนย์สาม อยู่ สองพันเก้าร้อย นะครับแต่ว่าตัวนี้ราคามือหนึ่งอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย นะครับก็จะได้นะครับตัวนี้มานะจ๊ะกับ ไมค์นะครับแล้วก็ shock mount แบบอย่างดี นี่จ้า เคสก็เป็นอลูมิเนียมนะจ๊ะถ้าเกิดเป็นพวก เอ็ม ซี ซี เอ็ม เออ เอ็ม ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยก็จะได้เป็นพลาสติกธรรมดานะแต่วันนี้เป็นอลูมิเนียมอย่างดีนะจ๊ะแล้วก็มีตัวนี้มาให้ด้วยนะครับกับ pop filter จ้า pop filter ที่เขาแถมมาให้ก็เป็นอย่างดีนะเพราะว่า pop filter เนี่ยพี่ลองเคยไปเช็คราคาต่างหากมาแล้วนะครับ ก็ของ pop filter ตัวเนี้ยที่เขาแถมให้ในชุดของ ไอ้ ซี เอ็ม หก เนี่ยก็จะอยู่ที่ห้าร้อยเก้าสิบนะก็ถือว่าเขาแถมของที่มีราคาให้นะครับก็เสียงก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าใช้ได้และทำได้ดีนะกับของ Alctron นะครับถ้าเกิดเออลืมบอกไปนะครับเนื่องจากได้ Sennheiser มาแล้วพี่ก็ปล่อยตัวนี้ สามพันห้าร้อย นะครับใครสนใจก็ติดต่อได้นะครับอันนี้รวมราคาส่งทั่วราชอาณาจักรนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับในเรื่องของสเปคก็คือรับนะครับย่านเสียงได้ตั้งแต่ ยี่สิบถึงยี่สิบ เคเฮิรตซ์ นะครับก็พูดง่ายๆคือครบนะครับในย่านเสียงที่เราได้ยินเพราะว่าหูคนธรรมดานะครับจะรับนะครับอยู่ได้ที่ ยี่สิบถึงยี่สิบ เคเฮิรตซ์ นะครับถามว่ามีย่าน สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ เคเฮิรตซ์ ไหมมีนะครับแต่ว่าหูคนไม่ได้ยินนะครับแต่สัตว์ชนิดอื่นเนี่ยได้ยินนะครับอย่างเช่นพวกสุนัขพวกแมวอะไรเงี้ยเขาได้ยินนะครับแล้วก็ในเรื่องนะครับ อ่ะอ่านตรงนี้ให้ดูเลยแล้วกัน <laughs> เห็นไหมครับเฮ้ยอ่ะเห็นไหมถ้าเราขยับเนี้ย อ่ะนี่ขนาดอยู่ไกลๆนะก็แสดงว่าเก็บรายละเอียดได้ดีนะครับในเรื่องของเสียงเออลืมบอกไปนะครับในเรื่องของการเปิดเนี่ยของความดังเนี่ยพี่อั้นนะครับพี่อั้นจะชอบเปิดมานะครับ gain gain เนี่ยพี่อั้นจะตั้งชอบตั้งไว้ที่ สิบเอ็ดโมงนะครับก็คือหรือพูดง่ายๆอ่ะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนในเรื่องของ volume นะ volume พี่อั้นก็จะตั้งไว้ประมาณ หก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็คือประมาณบ่ายโมงครึ่งนะครับอันนี้คือตัวเลขที่พี่อันชื่นชอบนะครับอ่ะแล้วพี่ก็บอกด้วยนะครับว่าเดี๋ยวตัวที่มันเป็น Sennheiser พี่ก็จะใช้เกณฑ์นี้เหมือนกันนะดังนั้นเราต้องมีความยุติธรรมนะครับเวลาที่เราทำอะไรเนี่ยต้องมีความยุติธรรมนะครับแล้วก็ในเรื่องของ อี คิว นะครับ อี คิว นะครับกลางนะครับไม่มีการปรับนะครับสองตัวนี้จะไม่มีการปรับนะครับเพื่อความยุติธรรมนะครับโอเคแล้วก็มาดูสเปคอย่างอื่นนะครับก็ตัวนี้นะครับก็ Output Impedance ก็อยู่ที่หนึ่งร้อยโอห์มนะครับแล้วก็มี Maximum Rate นะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ดี บี นะครับก็โอเคครับก็ถือว่าทำได้ดีนะครับก็เป็น สูงอ่ะได้ตามมาตรฐานนะครับก็และอย่างนึงก็คือในเรื่องนะครับของตัวนี้นะครับเป็น Large Diaphragm นะครับกับสามสิบสี่ มิลลิเมตรนะครับก็โอเคใช้ได้ใช้ได้นะครับถือว่าทำได้ดีมากนะครับกับตัวนี้นะครับโอเคครับเดี๋ยวพี่อันจะไปลองนะครับเออลืมบอกไปนะครับในเรื่องของ self noise อยู่ที่สิบหก ดี บี นะความจริงนะครับถ้าเกิด ทุกอุปกรณ์ทุกอย่างเขามี self noise นะถ้าถ้าเกิดนะครับพยายามให้เลือกอ่ะพยายามให้เลือกต่ำกว่ายี่สิบนะเพราะว่าถ้าเกิดมันมีมากกว่ายี่สิบ ดี บี เนี่ยเฮ้ยมันจะเริ่มได้ยินเสียงนิดนึงนะครับแต่ความจริงอ่ะถ้าเกิดต่ำกว่าพุ่งตรงอ่ะสิบหกนะครับสิบแปด สิบสองอะไรประมาณนี้ไม่ถ้าเกิดเราพูดเงี้ยจะไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่แต่ว่ามันจะไปโผล่ตรงที่เราถ้าเกิดทำแบบงาน mastering นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับเสียงนะครับของไมค์นะครับ Alctron cm6 mkii นะครับเดี๋ยวพี่อันจะไปลองเปรียบเทียบนะครับกับ ของนะครับ Sennheiser นะครับ เอ็ม เค โฟร์ นะครับโอเคครับเดี๋ยวไปเริ่มต้นกันเลย เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่ตอนนี้นะครับก็มาจากตัวนี้นะครับกับไมค์ Sennheiser เอ็ม เค โฟร์ นะครับก็ตัวนี้นะครับแพงกว่าตัวเมื่อกี้สองเท่านะครับตัวเมื่อกี้ สี่พันห้าร้อย นะครับตัวนี้ เก้าพัน ตัวเมื่อกี้ Make in China นะครับตัวนี้ Make in Germany นะครับก็สิ่งที่แถมมาได้ด้วยนะครับก็คือตัวนี้นะครับกับไมค์นะจ๊ะแล้วก็ shock mount นะครับแล้วก็ถุงผ้าเนี่ยครับถุงผ้าก็แบบอะไรนะครับก็ถือว่าเกรดใช้ได้นะอ่ะเดี๋ยวให้ดูนี่ครับ ก็พูดตรงๆนะถุงผ้าเนี่ยเล็กไปหน่อยนะครับเวลาเก็บเนี่ยเก็บแนวนี้ไม่ได้นะต้องออกเฉียงนิดนึงนะครับแล้วก็กล่องแค่นี้ละจ้ะนะครับแพงกว่ากันสองเท่านะครับแต่นะครับในเรื่องของของแถมนะครับตัวผลิต Make in China นะครับก็เรียกว่าอะไรอ่ะให้ของแถมเยอะกว่านะให้ของแถมเยอะกว่าแต่ในเรื่องของคุณภาพเสียงครับเฮ้ยตัวนี้ดีมากดีมากนะครับ smooth มากครับอ่าแล้วก็ในเรื่องครับของ self noise อ่ะตัวเมื่อกี้นะครับสิบหกตัวนี้สิบก็ให้ self noise ที่ต่ำกว่าแล้วอย่างหนึ่งก็คือสาเหตุที่ซื้อมาครับเพราะตัวนี้เลยจ้าเขาเขียนนะครับว่าเป็นยี่สิบสี่กะรัต Gold Press นะครับนั่นก็คือนะครับเป็นทองยี่สิบสี่กะรัตนะครับเมื่อกี้เป็นทองธรรมดานะครับเห็นไหมครับเวลาให้เราซื้อของมีเกรดขึ้นมานี่ก็ขึ้นนะครับว่าเฮ้ยทองฉันก็มีเกรดนะใช่ไม่ใช่ทองธรรมดานะมันทองยี่สิบสี่กะรัตนะครับอ่ะมันก็จะมีเกรดนะครับส่วนในเรื่องนะครับของนะครับแผ่นการรับเสียงเนี่ยตัวเมื่อกี้นะครับสามสิบสี่มิลลิเมตรนะครับไดอะแฟรมตัวนี้ยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับก็ประมาณนี้ครับและที่สำคัญก็คือตัวนี้นะครับ ต้องก็บอกกันก่อนนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้อยู่ในวงการนะครับ Sennheiser เป็นเจ้าของ Neumann นะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะครับจาก Neumann นะครับเนื่องจากไม่ได้อยู่ในวงการไมค์นะครับ Neumann นะจ๊ะเป็นไมค์นะครับที่ราคาเริ่มต้นที่ สามหมื่น นะครับรุ่น หนึ่งศูนย์สอง ราคาเริ่มต้น สามหมื่น กว่าๆนะครับแล้วก็รุ่น หนึ่งศูนย์สาม ก็ ห้าหมื่น นะครับถ้าเกิดเป็นตัว top ๆหน่อยอย่างเช่น ยู แปดเจ็ด ก็เป็นแสนนะครับตัวนั้นนะครับอ่ะแต่ว่าของ Sennheiser นะครับเขาก็แบบว่าเฮ้ยมามองตลาดแล้วเฮ้ยมันก็จะมีอะไรคนที่แบบมีงบไม่ถึงหมื่นแล้วอยากจะได้ไมค์คอนเดนเซอร์ดีๆนะเออเขาก็เลยจัดตัวนี้มาให้นะครับก็ทำให้ไมค์ Neumann ไม่เสียแบรนด์นะเพราะถ้าเกิดเขาอะสตาร์ทที่ สามหมื่น อยู่ๆมาเล่นตัวละ เก้าพัน มันก็ดูเสียแบรนด์ใช่ไหมครับอันนี้คือในเรื่องของการตลาดนะดังนั้นเขาก็เลยให้ Sennheiser มาแทนนะครับแล้วพี่ยังเข้าไปดูนะครับในรีวิวนะครับของต่างประเทศอะทั้ง YouTube ทั้งแบบอะไรที่มันพิมพ์รีวิวนะครับที่อยู่ในพวก Google น่ะไปอ่านดูบางคนนะครับเขาบอกว่าไอ้นี่ก็คือ Neumann หนึ่งศูนย์หนึ่ง จ้านะครับโรงงานนะครับเจ้าของคนเดียวกันนะครับก็มีการพัฒนาขึ้นมานะครับว่าเฮ้ยเพื่อตอบโจทย์ตลาดนะครับกลุ่มที่แบบยังไม่มีเงินสูงๆนะครับเพราะ Neumann เขาแบบเป็น high ไปแล้วนะครับก็ตัวนี้แบบ ก็โอเคนะสำหรับระดับกลางนะครับแล้วก็บางคนอาจจะไม่รู้นะว่า Sennheiser ก็จะมีด้วยเพราะว่า Sennheiser เนี่ยส่วนมากที่เขาดังนะหนึ่งนะครับไมค์ไมค์นะครับอาสานี้ใช้ Sennheiser นะครับลูกว่าพิจิกาใช้ Sennheiser นะครับพี่ตูนบอดี้สแลมใช้ Sennheiser นะครับดังนั้นเนี่ยเห็นไหมครับไมค์เนี่ยเขาดังมากในเรื่องไมค์ dynamic หรือหูฟังนะใครเล่นหูฟังก็จะรู้นะแบรนด์ Sennheiser เป็นแบรนด์ที่ดังมากนะครับแต่นะครับในเรื่องของนะครับไอ้ตัวที่เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ตอนนี้เขาออกมาอยู่ ที่เบี้ยนเห็นนะครับที่ขายในเมืองไทยเนี่ยมีอยู่สามตัวก็คือตัวนี้นะครับ เอ็ม เค โฟร์ กับตัวที่สองนะครับเป็น เอ็ม เค โฟร์ Digital นะครับก็คือสามารถเชื่อมแบบดิจิตอลแบบมีสาย ยู เอส บี นะครับแต่ว่านี้เป็นแบบ เอ็กซ์ แอล อาร์ และอย่างที่สามนะครับเป็น ตัว เอ็ม เค แปด นะครับคือ เอ็ม เค แปด นะครับตัวนั้นก็สามารถปรับนะครับ last dial คือปรับ pattern การรับเสียงได้นะครับเพราะว่าตัวนี้มันมีแค่อะไรครับเป็น cardioid แต่ถ้าเกิดเป็นตัวไอ้ เอ็ม เค แปด อ่ะมันจะสามารถปรับเป็น cardioid นะครับปรับเป็นแบบ figure eight ปรับเป็นแบบ omni ได้นะครับปรับรูปแบบการรับได้แล้วก็มีปุ่มพวก high cut นะครับ low low cut นะครับเฮ้ย high cut filter ใช่ high cut filter แล้วก็เป็นปรับ patch ดี บี นะครับลบสิบ ดี บี ได้นะครับแต่ว่าตัวนี้ก็แบบว่าพอดีพี่อันไม่ได้ใช้อ่ะพูดตรงนะพี่อันก็ไม่ได้ใช้นะครับไอ้พวกลบ patch สิบ ดี บี นะครับเพราะมิกเซอร์มีอยู่แล้วนะครับมีอะไรก็ใช้มิกเซอร์นะครับช่วยได้นะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับกับของนะครับตัวนี้นะครับกับของ Sennheiser เอ็ม เค โฟร์ นะครับที่พูดไปเยอะก็คือว่าเฮ้ยจะได้เห็นความแตกต่างไงเพราะว่าเวลาเราพูดอะไรไปเยอะเนี่ยคุณก็ได้เห็นนะครับมีความแตกต่างก็ถือว่าคุ้มนะครับคุ้มมากอ่ะเสียงคือใกล้เคียงกับ Neumann มาก Neumann มากชอบชอบนะครับคือเป็น Neumann ในงบประหยัดอ่ะเยี่ยมขั้นนะครับแบบอะไรอ่ะโอเคโอเค Make in เยอรมันดีนะครับแล้วก็ โอเคถือว่าเป็นของที่มีแบรนด์แล้วก็แบบเสียงนุ่มด้วยเสียงนุ่มด้วยโอเคครับพี่โอจบการรีวิวคลิปนี้ไปเพียงเท่านี้นะครับชอบฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ด้วยนะ